สวัสดีครับ คันเบ็ดท่อนเดียวหักตรงกลางแบบนี้นะครับ จะมีวิธีซ่อมยังไง เดี๋ยวไปดูน้าขวัญซ่อมกันครับสำหรับคันท่อนเดียวคันนี้นะครับ ก็จะมีวิธีซ่อมอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่เอาจริงๆ แต่ละวิธีมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับน้าขวัญก็จะใช้เป็นกาวร้อนซ่อมในส่วนของท่อนโคลนไปก่อนนะครับ ต่อมาสำหรับคันนี้มีไกด์หลุด 1 ตัวนะครับ อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนไกด์ใส่เข้าไปด้วย 1 ตัวนะฮะ จากนั้นก็ทากาวครับผม หลายคนถามว่านักขวัญใช้กาวอะไรในการซ่อมนะครับ การเลือกใช้กาวจะพิจารณาตามอาการครับ บางทีก็ใช้กาวร้อน บางทีก็ใช้อีพ็อกซี่1ต่อ1หรือบางทีก็ใช้อีพ็อกซี่2ต่อ1นะครับผม บางทีก็ใช้กาวยาง หลังกาวแห้งครับทำความสะอาดขี้กาวออกนะครับเอาใช้กระดาษทรายเนี่ยขัดออกตรงจุดที่มันหักนะฮะ ขั้นตอนต่อไปคือการพันด้ายครับผมหรือว่าพันดิ้นนะฮะ ใส่ลวดลายก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะคนก็จะใส่ลวดลายนะครับ เข้าไปให้มันเหมือนกับตัวไกด์นะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ไกด์ลงไปอีกหนึ่งตัวนะครับ จุดที่มันหายไปนั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วทำการลงน้ำยาเคลือบไกด์นะครับ แล้วก็เคลือบจุดที่หักไปด้วย จากนั้นทิ้งไว้ให้แห้งครับ มาดูหลังซ่อมกันครับผม ตัวนี้เป็นคันเบ็ดท่อนเดียวนะครับ มีอาการหักตรงกลาง นะฮะ และมีไกด์หายไปอีกหนึ่งตัวนะครับทำการซ่อมให้เรียบร้อยนะครับสวยๆเหมือนใหม่เลยนะครับสำหรับใครสนใจจะซ่อมคันเบ็ดสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ